Ole, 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 we are the best of champion. Ole, ole, ole.
ค่ะวันนี้ก็ดีใจนะคะที่ เก็บสามแต้มได้ในบ้านแล้วก็ นักเตะเราก็เล่นได้ได้ดีทุกคนเลยนะคะก็ เล่นบอลเร็วนะคะเพรสซิ่งตลอดนะคะก็คิดว่าสามแต้ม วันนี้นะคะแล้วก็สี่ลูก ที่นักเตะเรายิงได้ในบ้านวันนี้จะทำให้แฟนบอลเรามีความสุขนะคะอยากให้เป็นแบบนี้ทุกนัดทุกนัดทุกนัดเลยนะคะก็ อยู่ที่กำลังใจจากแฟนบอลทุกคนนะคะถ้า มีแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจนักเตะเราเยอะๆนะคะนักเตะเราก็จะได้มีแรงวิ่งนะคะแล้วก็ยิงประตูเพื่อที่จะทำให้แฟนบอลมีความสุขนะคะวันนี้แต่ก็อยากขอบคุณ แฟนบอลอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ ทำให้ นักเตะเรามีกำลังใจแล้วก็สามารถเก็บสามแต้มได้ในบ้านนะคะแล้วแต่อยากจะฝากถึงวันอังคารที่สิบสี่นะคะเราเปิดบ้านรับบุญยศกอนะคะยอดทีมจากประเทศอุซเบกิสถานนะคะอยากให้แฟนบอลนะคะโดยเฉพาะเด็กๆนะคะได้เข้ามาดูกันนะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้เข้ารอบสิบหกทีมเราก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้มาดูนักเตะ ชั้นนำของเอเชียว่าเขาเล่นยังไงนะคะเพราะ วันที่สิบสี่ต่ายก็ตอบไม่ได้ว่าจะแพ้หรือชนะนะคะหรือจะเสมอนะคะแต่อย่างไรก็ตาม การที่ เราได้มาเห็นว่านักเตะชั้นนำนะคะของเอเชียเขาเล่นกันยังไงนะคะแล้วแล้วก็นักเตะของเราได้มีโอกาสได้ต่อสู้กับเขาในสนามและเราได้มาเชียร์แต่คิดว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันที่ แฟนบอลมีความสุขนะคะไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็ตามแต่ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลให้มาช่วยกันเชียร์เยอะๆในวันที่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะบอลเตะหกโมงเย็นนะคะรีบมากันแต่เนิ่นๆนะคะมาเจอกันค่ะ
ครับก็เป็นสามแต้มที่พวกเราในทีมทุกคน ตั้งใจที่จะเล่น เพื่อมอบสามแต้มนี้ให้กับ แฟนบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ดผู้เล่นคนที่สิบสองทุกคน หลังจากที่เราออกไปเล่นนอกบ้านมาสามแมตช์ติดต่อกัน แล้วเราก็เพิ่งกลับมาเล่นในบ้านสามแต้มนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่าตราบใดที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรายังมีศรัทธาอยู่ตราบใดที่เรายังมีผู้เล่นทั้งสิบสองคนอยู่ในสนามไม่ว่าเหย้าหรือเยือน เราจะสามารถเก็บสามแต้มแล้วเราจะสามารถนำชัยชนะกลับมาได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันที่สิบสี่ ผมหวังว่า แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนผู้เล่นคนที่สิบสอง จะร่วมกันเข้ามาให้กำลังใจกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการที่เราจะเอาชนะบุญยกกอเพื่อจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมให้ได้ในวันที่สิบสี่นี้ก็ขอเชิญชวนแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนครับขอบคุณมากครับ
We never die.
บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด we never die. We are the champion, we are the number one. บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด we never die. บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด we never die. บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด we never die. We are the champion, we are the number one. บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด we never die.